มาทานข้าวกับพวกหนูค่ะ อย่าทำแบบนั้นลูกอย่าทำแบบนั้น อย่าทำแบบนั้น ตักเอาทีละเล็กทีละน้อย อย่าตักช้อนใหญ่ เออ อย่างนั้นแหละลูก กิน อร่อยจังเลย อย่าเอาคำใหญ่แมรี่ อย่าเอาคำใหญ่ลูก มันเดี๋ยวมันจะติดคอ อย่าเอาคำ โอ้ยอย่าเอาคำใหญ่มันติดคอ เห็นไหมน่ะ นั่น มันลงถาดหมดแล้วน่ะ อย่าเอาคำใหญ่แมรี่ คำเล็กๆลูก เห็นไหมน้องเรากินคำเล็กๆอ่ะ เห็นไหมนั่น เห็นไหมน้องเรากินคำเล็กๆ อ้าว เก่งจังเลย เอาคำขนาดนั้นแหละลูก อร่อยจังเลย อย่าเอาคำใหญ่ลูก อย่าเอาคำใหญ่ เก่งจังเลย อร่อยจังเลยครับผม วันนี้หนูทานข้าวให้อร่อยนะคะ ถ้าไม่กินผลไม้เหรอลูก โอเค เอากิน อะโวคาโดก่อน ดูพี่แมรี่หิวข้าวมั้งนั่น ดูพี่แมรี่หิวข้าว <laughs> เอาสัก โอ้โห อร่อยเลยลูก เคี้ยวก่อน กลืนก่อนแล้วค่อยเอาใส่ใหม่ เดี๋ยวมันจะติดคอลูก เดี๋ยวมันจะติดคอนะคะ เดี๋ยวมันจะติดคอค่ะ เดี๋ยวมันจะติดคอนะคะ <laughs> สำหรับอาหารวันนี้นะคะ เด็กๆได้ สารอาหารครบ5หมู่นะคะ หมู่ที่1ก็จะเป็น โปรตีนจากไข่ จากเนื้อหมู นะคะ แล้วก็คาร์โบไฮเดรตก็จากข้าว วิตามินเกลือแร่ก็ผลไม้ต่างๆ ไขมันก็จาก หมู วันนี้เด็กๆได้กินอาหารครบ5หมู่เลยครับ อาหารครบ5หมู่ หมู่ที่1ก็จะไป ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายทำให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ คาร์โบไฮเดรตก็จะให้พลังงานนะคะ ก็จะให้พลังงาน แล้วก็วิตามินเกลือแร่ ไขมันก็จะให้พลังงานให้วิตามินแก่ร่างกายนะคะ ฉะนั้นกินอาหารให้ครบ5หมู่แล้วหนูจะร่างกายแข็งแรงค่ะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ หนูกินอาหารครบ 5 หมู่เลยนะคะ โอเค เอากินลูกกิน เก่งจังเลย เอาคำใหญ่เลยลูก เอาคำใหญ่ อื้อหือ